สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ มากินไปคุยกันไปกับเมนู ส้มตำมะละกอห่ามกับหมูยอ ยามค่ำคืน พร้อมๆกับการดูคลิปให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนปรุงไม่ได้ทำให้ดูนะคะ หิวไหม แต่ที่แน่ๆ ใส่อะไรที่มันบอกว่านัวๆเราใส่หมดนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลย นี่หมูยอค่ะ ตำใส่น้ำปลาร้าเด้อ เพราะว่าถ้าเมนูอีสานปุ้มปุ้ยขาดไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของน้ำปลาร้านะคะ เป็นตากินบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ บักหุ่งเหิมแซ่บหวาน ใส่พริกแค่ 3 เม็ดก็เผ็ดอีกแล้ว <laughs> แก่แล้วนะคะ กินเผ็ดมากไม่ได้ แต่ก็ต้องกินนะคะ เพราะพริกก็มีประโยชน์ มะละกอก็มีประโยชน์ หมูยอก็เข้ากันเข้ากันค่ะ รวมไปถึงมะเขือเทศก็มีประโยชน์ค่ะ เมนูนี้อร่อยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินแต่ส้มตำอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่ากินส้มตำมะละกออย่างเดียว แต่เราก็กินหมูยอไปด้วยเนาะ หมูยอก็อาจจะมีทั้งแป้งทั้งเนื้อสัตว์อยู่ในนี้คลุกเคล้าผสมกันเนาะ ส้มตำจะอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่น้ำปลาร้าค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน รอบหลังต้องลดพริกเหลือ 2 เม็ดแล้วค่ะ เผ็ดจริงๆ โอ้ เผ็ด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  เดี๋ยวคำนี้คำสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปแล้วไปกินต่อหลังไมค์ค่ะ ต้องกินน้ำด้วยเนาะ เผ็ดค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ กินมูมามอย่างไรก็อย่าว่ากันเลยนะคะ มันแซ่บจริงๆ ค่ะ เมนูอีสานบ้านเราค่ะ ส้มตำปลาร้าแซ่บแฮง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ